สวัสดีครับ ผมปรีชาครับอ่าพอดีก็ได้มาทำงานแล้วพอดีผ่านทางนี้ครับแล้วมีความประสงค์อยากได้รถอัลติสสักคันหนึ่งในใช้ชีวิตส่วนตัวนะครับ ทีนี้ผ่านมาได้เห็นรถคันนี้ครับแล้วก็ก็เลยได้เข้ามาดู พอมาดูแล้วเกิดความชอบครับเพราะว่าอ่ารถสภาพดีมาก แล้วก็บริการดีครับ พนักงานเป็นกันเองอ่าเซลล์ ก็ มีน้ำใจมากครับ ถ้าใครสนใจก็เชิญมา ดูได้ที่เต็นท์รถสมชายนะครับ อขอขอบคุณครับรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับสมชายสุดยอดรถครับ
จองผ่านช่องทางออนไลน์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จองเลย
อยู่บ้านก็ออกรถได้ทำตามขั้นตอนง่ายๆหนึ่งเลือกรถที่ถูกใจผ่านช่องทางเว็บไซต์แฟนเพจยูทูบสองส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์สามวันรู้สามส่งไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งรถฟรีถึงหน้าทั่วไทย
เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารรถเข้าใหม่ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดเห็นโพสต์ก่อน ในแฟนเพจ Facebook สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรี หรือจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี เอ ทู คาร์ ดอท คอม และฝากกดไลค์ กด Subscribe ในช่อง YouTube Channel สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรี หรือจะเข้ามาชมรถกันได้ที่ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรี ตั้งอยู่ที่อำเภอพานทอง บ้านเก่าซอย สิบสอง โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก